คืองานมันก็ต้องเป็นงานต้องเอาให้มันเสร็จดิไม่ว่าจะเป็นวันใหม่หรือจานบอมเบอร์เอาให้งานมันก็ต้องเสร็จ
แล้วงานที่ว่าให้ตัดไว้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เหลือลงอย่างเดียวใช่ไหม
เหลือลงเหลือไฮไลท์
ไฮไลท์
ไฮไลท์ที่เป็นแปลว่าผมไม่ตลกนะแต่บอกคืองานมันก็คืองานจริงๆบอกที่เสร็จแล้วก็บอกนี่อันนี้มันเสร็จแล้วไม่บอกผมอะก็เขาเสร็จงานแล้วเขาไม่บอกพี่พี่จะไปตัดตอนไหนไม่ใช่ว่ามาดองอยู่งี้แล้วเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามันเสร็จเมื่อกี้
ไม่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ channel
New Day นะครับผ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ไหน
ม วันนี้เอ้ยไม่ได้ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊ม
อ่ะ
เรากำลังจะไปไหนเดี๋ยวค่อยรู้
เดี๋ยวค่อยรู้
เดี๋ยวค่อยรู้
อ่ะเดี๋ยวค่อยรู้
เดี๋ยวค่อยรู้
คือตอนนี้นะคะเราเดินทางมา3คนนะคะก็มีพี่เต้ยวันใหม่แล้วก็ทีมงานของเรานะคะจันบอมคือเราอาจจะไปกรุงเทพนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกันนะว่าเราไปกรุงเทพทำไม
ใช่ ไปทำอะไร
และคือระหว่างที่เราขับรถเนี่ยเราจะทำคลิปแกล้งพี่บอมนะคะทุกคนคือวันใหม่กับพี่เต้ยอยากจะแกล้งทะเลาะกันก่อนแล้วสักพักก็คือเหมือนจะ
ผ่าน
ให้พี่บอมแบบงงไปเลยว่าเอ้ากูทำอะไรผิดเนี่ยทำไมจู่ๆมาว่ากูคือมึงทะเลาะกันสองคนแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับกูอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวขอพูดไปตอนนี้เลยนะผมจะพูดแบบแรงๆจุดด้อยจุดอะไรคือจะพูดหมดเลยว่าแบบเอาให้แบบน่าเสีย
ก็คือจะแกล้งให้แกหน้าเสียแล้วก็เราจะมีอะไรให้ดูหลังคลิปนะคะทุกคนไม่ต้อง
คือ เอาเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ก็ได้ไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งพูดสิ ไม่ได้
<laughs> โอเค
โอเคตอนนี้พี่บอมก็ไปซื้ออเมซอนอยู่นะคะเดี๋ยวรอพี่บอมขึ้นมาบนรถแล้วเราก็จะเริ่มแผนการเลยระหว่างขณะขับรถอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราไปรอพี่บอมกันเลยแล้วมาดูกันว่าจะน่าเสียขนาดไหน
โอเคแล้วก็ ติดเล่นมามากแล้วเอาจริงบ้างนะแล้วกัน
5 minutes later.
มาแล้วครับทุกคนมาแล้วมาแล้ว
เก็บกล้อง มาเก็บกล้อง นานจังคิวเยอะเหรอพี่
ก็พอได้อะ
เราจะกินเลยไหมเนี่ยจะได้นี่
ก็กินเลยสิซื้อมาก็กินเลยดิว่ารอมันก็ละลายหมดอะดิ
มันจะกระแทกเสียงทำไมวะเนี่ย
เอ้า
พูดดีๆเป็นมะ
ก็พูดดีๆแล้วปะ
พูดดีๆที่ไหนเขากระแทกเสียงอะไร
งานก็คืองานนี่มันก็ต้องทำเรา รู้จักเวลา
อะไร
จะเที่ยวอย่างเดียวเลยอะ
อะไร
ทำงานก็ให้มันแบบว่ามืออาชีพหน่อย อะไร
จะบ่นอะไรนักหนา
เอาก็บ่นดีงานมันไม่ได้เรื่องอ่ะบอกให้ทำอะไรก็โอ้โหไม่อยากจะทำ
อะไรมันรก ของเธอทั้งนั้นเลยเนี่ยเยอะแยะไปหมดซาลงซาร่าอะไรเนี่ย
ของตัวเองก็เยอะเหมือนกันแล้วเราดูสายชาร์จแบตเต็มรถไปหมด
สายชาร์จแบตอันไหนอะ
ใช้ทั้งเครื่องสองเครื่อง
ขอโทษค่ะรู้สึกว่ามีอยู่อันเดียวเนาะนอกนั้นก็สายชาร์จแบตเธอเนาะ
ก็มันก็ใช้ร่วมกันไหมล่ะมันใช้เหมือนกันน่ะ
ก็ใช้ร่วมกันแล้วเธอจะมาบ่นอะไรเขา
ก็บ่นดิไม่ชอบ
กูไม่ชอบเธอเหมือนแหละบ่นแม่งนั่นวัน วันบน
แล้วงานเสร็จยังจานบอม
เสร็จแล้ว
พูดกับเขาดี
ก็พูดดีๆแล้วก็คืองานมันตั้งหลายวันแล้ว
ๆก็พูดดี
ใหม่หรือจานบอมเออเอาให้งานมันก็ต้องเสร็จคือยังไงงานต้องมาก่อน
ๆเมื่อวานกลับตีไหนพี่
ตีสี่
แล้วงานที่ว่าให้ตัดไว้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เหลือลงอย่างเดียวใช่ไหม
เหลือลงเหลือไฮไลท์
ไฮไลท์
ไฮไลท์ที่เป็นแบบว่าผม
ผมไม่ตลกนะแต่บอมคืองานมันก็คืองานจริงๆเราต้องโฟกัสที่งานก่อน
แกอารมณ์เสียอะไรเนี่ยแกพูดกับพี่เขาดีๆดิ
ไม่รู้ว่าก็งุนงิด
แต่ว่าพูดถึงอะไฮไลท์อะพี่น่าจะเริ่มตัดได้แล้วนะ
ผมตัดก็ได้แต่บอกที่เสร็จแล้วก็บอกดิอันนี้มันเสร็จแล้วไม่บอกผมอะ
อะไร
ก็เขาเสร็จงานแล้วเขาไม่บอกพี่พี่จะไปตัดตอนไหนไม่ใช่ว่ามาดองอยู่งี้แล้วเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามันเสร็จเมื่อกี้
ทำไมแกไม่พูดดี
ก็พูดดีๆแล้วไง
เย็นขับรถโอ้ย เราผิดพลาดกันได้
ผิดพลาดได้แต่ว่าบางทีคือแบบงานมันต้องแบบให้มันเนี้ยบกว่านี้เราชอบจังเลยเนี่ยตามคงตามแขนเนี่ยสักแกเวลามันไปเข้าสังคมกับคนอื่นน่ะ มันดูไม่ดีเข้าใจไหมจ๊ะเวลาผมไปคุยงานอย่างเงี้ย
แกค่อยๆพูดสิแกค่อยๆพูดให้เขาเข้าใจทีละเรื่อง ค่อยๆพูดให้เขาเข้าใจทีละเรื่องว่าเรื่องงาน
พูดก็พูดเลยอันนี้ก็มีส่วนกับเรื่องงานเหมือนกันเรื่องอย่างดูแขนดิสักมาเต็มหมดอะไรมันสักไม่เสร็จสักทีอ่ะมันก็ดูรกมันดูเละเทะมันเลยแบบเวลาไปคุยงานกับลูกค้าเนี่ยต่างจังหวัดเงี้ยเวลาเขามองเขาจะน่าเชื่อถือเราได้ไงอ่ะ
ด้วยความที่ว่าลุคทีมงานเราแบบ ยังมันเป็นรอย
มันดูโหดไปอ่ะพูดเดียวมันโหดเกินอ่ะ
มันเลยดูให้ทำให้ทีมเราอ่ะมันดูแบบ ไม่มีคุณภาพ
แล้วมันจะทำยังไงได้รอยสักมันแก้
แต่เธอก็พูดดีๆ
เอาก็พูดดีๆเนี่ย
พูดดีๆสิ
เธอมาทำให้โมโหไง
เราก็ทะเลาะกันแล้วก็เรื่องของเราแต่ว่าไม่ใช่เกี่ยวกับพี่บอมมาพูดดี
ๆก็จะทำไงรอยสักงานไปแล้ว ดีลงานไม่ได้หลายงานแล้วก็เพราะอย่างนี้แหละจริงๆมันสักแล้วมันถ้าสักเสร็จไม่ว่าเลยมันแบบเป็นจุดเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือจะทำยังไงอะรอยสักอะพูดมาเลยตรงๆถ้าปล่อยอยู่อย่างนี้ผมว่าอยู่ไม่ได้ คือมัน เสียงานจริงๆนะอย่างเงี้ย
ก็อยากจะไปลบอยู่
มันลบได้เหรอรอยสักอ่ะ
น่าจะได้แหละก็อยากจะลบอยู่ก็ศึกษาอยู่ดูอยู่
ก็เมื่อไหร่จะทำสักทีล่ะ
ไม่แต่ว่าอาจารย์พี่บอมเขาเคยบอกกับหนูว่าเขาอยากลบรอยสัก เขา
ไม่รู้พี่ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้
ก็รู้ก็บอกให้ฟังว่าเขาก็คิดที่จะดูแล เขาไม่ได้แบบปล่อยอันนั้นบางทีเธอก็พูดแรงเกินไปพี่เต้ย
ไม่ก็มันจะได้เข้าใจกันเลยไง
ไม่เขาความเข้าใจอะคือเธอต้องพูดให้เขาเข้าใจไม่ใช่ใส่อารมณ์และทำให้คนอื่นรู้สึกแย่
ไม่ได้ใส่อารมณ์พูดดีๆ
โอ้โหนี่ไม่ใส่อารมณ์เลยมั้งปกติเธอเป็นอย่างนี้เหรอถามจริง
ก็มันรู้สึกแบบมันไม่ได้แล้วอะคืองานมันก็ต้องถ้าเราปล่อยไปอย่างเงี้ยมันก็จะยังไงอะ
เป็นไรอะท่าน โมโหอะไรเนี่ย ปกติไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
หลายๆเรื่องเลยทุกเรื่องผมแบบไม่ไหวละ ไม่เป็นหรอก
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเนี่ยเดี๋ยวก็จะถึงแล้ว
แล้วถ่ายงานได้แล้วเนี่ยอารมณ์อย่างเงี้ย
ก็เธอก็ต้องจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ใช่เป็นแบบนี้เลี้ยวซ้าย
รู้แล้ว
นี่เดี๋ยวถึงแล้ว ถึงแล้วเอากระเป๋ากล้องไปทั้งหมดเลยนะพี่ เราต้องถ่ายงาน เราต้องใช้หลายกล้องแล้วก็เตรียมเมมให้พร้อมด้วยจ้ะ
ของอะเตรียมให้มันพร้อมทุกครั้งเวลาไปไหนอะจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
ครับ
โอเคตอนนี้นะคะ
เอาเดี๋ยวก่อนดิคุณก็พูด รอเขาพูดด้วยดิ
อ่ะก็เขาเปิดคลิป
ถ่ายยังอะ
ถ่ายแล้ว
พูดให้มัน
ก็พี่บอมถ่ายแล้วไง ก็จะเปิดคลิปนี่ไง ก็บอกว่าจะถึงแล้ว เธออะไรกับเขาเนี่ยทั้งวันเลยเนี่ย ทำดีๆทำงาน
เอาก็เธอก็พูดดีๆ
ดีๆทำงาน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงที่คลินิกที่เรากำลังจะเดินทางไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปแค่ตรงนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าคลินิกนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะเราก็ไม่ช่วยพูด
ฮะเธอจะให้พูดตรงไหนอะ
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ สิ่งที่เราไม่อยากจะพูดที่ตอนเขาเปิดคลิปอะ
เอาก็เธอไม่เป็นวักให้เขาพูดเลยอ่ะก็ต้องมีจังหวะมีอะไรดีเวลาแบบพูดเวลาอะไรแบ่งกันพูด
ที่หลังก็ทำเองไหม
เอาก็เธอก็ทำเองไปดิ
อันนี้เขาก็ทำเองมาเกือบทั้งหมดนะ
ก็ทำต่อไปดิทำให้มันเสร็จไปดิ ทำเองเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงหน้าคลินิกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนที่นี่นะคะก็คือคลินิกกังนัมนะคะ
ครับผม
สาขาสยามสแควร์นะคะทุกคนชั้น 6 วันนี้นะคะที่เรามานะคะ
โอ้โห
ก็เพราะว่า แล้วมายืนทำอะไรตรงนี้ต้องให้พี่บอมมายืน
เอาให้อาจารย์บอมถ่ายเหรอ
ใช่พี่บอมมาถ่าย
พี่ต้องไปถือกล้อง
ใช่ พี่บอมมาต้องมาถ่ายกับหนู
อะไรวะ
ไป
ไม่รู้เรื่องทำงานไม่รู้เรื่องเป็นอย่างเงี้ยทุกวันเลย
อ่ะ
ก็คือวันนี้นะคะที่เรามาที่กังนัมคลินิกเนี่ยเพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะพาพี่บอมนะคะ มาลบรอยสักที่แขนนะคะทุกคน
เอ้า โอ้ตายเอางี้เลยเหรอ ทำไมไม่บอกกันดีๆแล้วคือบนรถก็สถานการณ์ตึงเครียดมา
ก็คือคลิปนี้นะคะ เราสองคนนะคะ ตั้งใจวางแผนกับพี่เต้ยนะคะเพื่อที่จะพาพี่บอมนะคะ
ครับ
มาลบรอยสักที่กังนัมคลินิกนะคะ ทุกคนซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้ทริปนี้หรือว่าคอนเทนต์เนี้ยพี่บอมไม่รู้เรื่องเลย
เออ ใช่
ไม่รู้เลย
โดนต้มมาตั้งแต่อยู่บนรถ
เพราะว่าเราอ่ะบอกกันแค่ว่าเราอ่ะจะมาถ่ายงานที่กรุงเทพแต่เราไม่ได้บอกว่ามาถ่ายงานอะไร ถ้าสมมุติจะพามาทำเลเซอร์รอยสักอะไรเงี้ยมันก็ดูธรรมดาไปไงนะคะ ก็เลยมีแผนซ้อนแผนทำไม
เดี๋ยว ดูหน้าดิ โอเคเปล่า
โอเค
ก็คือว่าพี่บอมอ่ะแกก็บ่นเลยแหละว่าอยากลบรอยสักตรงนี้แบบคือมันเห็นแล้วมันแบบเกะกะใช่ไหมที่พี่เคยพูดเคยบอกกับหนูใช่ไหมเราก็เลยทำแผนนะคะ พาพี่บอมมาลบรอยสักที่กังนัมคลินิกนะคะทุกคนซึ่งที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่องการลบรอยสักมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับพี่ๆพนักงานนะคะ ทุกคนว่าการลบรอยสักตรงนี้เราต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรอดูข้างในได้เลยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ
โดนแกงว่ะ
<laughs> สุดว่ะคลิปนี้มันสุดว่ะ โอเคค่ะ คนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่จ๋านะคะ คนที่จะมาให้คำแนะนำเรานะคะ เกี่ยวกับเลเซอร์ลบรอยสักนะคะ ทุกคนก็ต้องขอสวัสดีเลยนะคะ ก็คือว่าหนูอ่ะมีพี่ที่จะมาให้ช่วยดูการลบรอยสักพอดีว่าหนูอ่ะไปเห็นรีวิวเกี่ยวกับคลินิกกังนัมว่าที่เนี่ยเขาเด่นเรื่องการลบรอยสักมากๆแล้วก็เห็นดาราหรือว่าเห็นอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนนะคะมารีวิวที่นี่ก็เลยสนใจนะคะ ก็เลยอยากจะถามว่ารอยสักแบบนี้อะค่ะพี่ที่คลินิกสามารถลบได้ไหมเราต้องดูแลอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะพี่ต้องใช้เวลานานไหมคะถึงจะลบออกเอาแค่ตรงเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลบได้ค่ะตัวนี้ของเราจะใช้เป็นตัวเลเซอร์Discovery Pico Way นะคะ
ค่ะ
Discovery Pico Way ของเราจะเหมาะในเรื่องของการลบรอยสักหรือลบรอยแผลเป็นนะคะ
ค่ะ
ลบรอยสักอะค่ะแนะนำทำนะคะอย่างเงี้ยมันจะจางๆหน่อยค่ะเนาะประมาณสัก 5-10 ครั้งตัวนี้จะทำได้แค่เดือนละครั้งนะคะค่ะแล้วก็หลังทำไปอะค่ะก็คือห้ามโดนน้ำ 24 ชั่วโมง
ต้องเน่า 24 ชั่วโมง
ไม่ใช่
สามารถกลับไปก็คือหาพลาสเตอร์ค่ะที่มันเป็นกันน้ำอะค่ะแปะไว้ก่อนค่ะพอเราอาบน้ำเสร็จแล้วเราค่อยแกะออกนะคะแล้วก็ให้ทายามันจะมีตัว ointment นะคะลดการติดเชื้อลดการระคายเคืองตัวนั้นก็คือให้ทาทุกเช้าและก่อนนอนจนกว่าแผลจะแห้งหายค่ะครบทุก1 เดือนให้กลับมาทำครั้งหนึ่ง
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่คะกว่าแผลจะแห้งหายในแต่ละรอบบ
างคนนะคะแผลที่มันแห้งก็ประมาณ 2-3 วันบางคนอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่การ
ดูแล
ใช่ค่ะการดูแลแล้วก็คอลลาเจนของผิวเราจะสร้างได้ไวแค่ไหนนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเลเซอร์รอยสักเลยนะคะตอนนี้มันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะว่าเราจะลบรอยสักพี่บอมได้หรือเปล่านะคะทุกคน
ต้องได้ดิ
ต้องแปะยาชาค่ะสามารถแปะยาชาหรือไม่แปะก็ได้นะคะ
แปะไหม
ถ้าแปะยาชาก็จะรอประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาทีแต่ถ้าไม่แปะก็คือยิงได้เลยแล้วใช้ลมเย็นจากเครื่องมันจะมีลมเย็นเป่าให้อีกที
ไม่ต้องแปะแล้ว
เฮ้ยของจริงว่ะ
จริงว่ะ
ไม่อยากรอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เจ็บเหมือนมีอะไรดีดๆอะค่ะแต่ถามว่าเจ็บมากไหมมันก็เจ็บทนได้
เจ็บทนได้สรุปคือ
เอาไงครับเฮ้ยของจริงของจริง
อย่างที่บอกพี่บอมเคยบอกว่ามันจะเจ็บเท่าอกหักแล้ว
ไป
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปถึงขั้นตอนการเลเซอร์เลยนะคะทุกคนว่าไม่ตื่นเต้นมากเพราะอยากเห็นมากไปดูกันเลยนะคะ
โอเคครับทุกคนอยากจะถามว่าคุณคิดยังไงถึงไม่ใช่ยาชา
นี่ช่องอะไร
เฮ้ยคุณจะสุดไปแล้วนะตอนนี้คือรอคิวใช่ไหม
รอคิว
ตื่นเต้นอะไรกัน
พี่ไม่กลัวเหรอ
ไม่ใช่ผมเป็นคนทำ
เหรอ
ผมเป็นคนทำ
แต่เขาบอกว่าที่เนี่ยปลอดภัยแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ในการหลังทำแน่นอนต่อให้จะแปะหรือว่าไม่แปะแล้วก็หายไวด้วย
ถ้าเขาให้เลือกได้ว่าแปะกับไม่แปะนี่แสดงว่ามันก็ไม่เจ็บเท่าไหร่เพราะมันมีตัวเลือกให้เลือกไงก็แล้วแต่นะครับ
ได้หมดนะครับ
ไปรอลุ้นกัน
รอดูกันครับผม
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาดูพี่บอมลบรอยสักนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นขั้นตอนทำความสะอาดใช่ไหมคะ
ยาชาไม่ต้อง สุดจริง
สุดว่ะ
ไอเนี้ยเจ็บแน่ไอพวกนี้ไม่อะ พวกนี้มันน่าจะลืม
อะไรจับตัวนะ
ไม่เป็นไรครับคุณหมอ
เจ็บไหม
เฮ้ย
ได้อยู่
ไอโอ
เฮ้ยเหนียวอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ สุดว่ะ
ชิวอ่ะ
มันก็ไม่ต่างอะไรกับตอนสักนะ
เหรอเหมือนกันเลยใช่ไหม
มัน
ใช่
อันนี้สังเกตได้เลยว่ารอยที่ว่ามันเป็นเล็กๆก็คือเลเซอร์ปุ๊บคือหายเลย
เออ ชิวไหมครับ
ชิวสิครับ
นี่ อันนี้ให้กำลังใจเหรอ
ใช่ ดูเพลินมากเลยตอนเนี้ยคือพี่เขาลบแป๊บเดียวคือแบบอันนี้ใช้เวลา
ยังไม่ถึง10 นาทีเลย
เนาะไม่ถึง5 นาทีเลยแบบแป๊บเดียวเอง
แต่คนไม่ทำก็นิ่ง นี่ฮะหลังจากทำเสร็จเลยนะ
อันนี้รอบแรก
รอบแรกรอบแรก
เฮ้ย
ครั้งแรก
เอาเรื่องว่ะ
1 เดือนค่อยมาอีกทีหนึ่ง
1 เดือน
ต่อไปก็เป็นการอันนี้คืออะไร
ทายาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ ทาหลังทำเนาะ ก็แนะนำให้ทายาตัวนี้เช้าเย็นเลย2 สัปดาห์เลยนะคะ ก็งดโดนน้ำ 24 ชั่วโมงนะคะ หลังทำ งดทาพวกกรดผลไม้ พวก whitening พวกสครับผิว 2 สัปดาห์นะคะ
และครีมทาผิวปกติยังทาได้อยู่
ครีมทาผิวก็ถ้ามีส่วนผสมของ whitening ไม่แนะนำให้ทานะคะ
ก็งดไปก่อน
ใช่ค่ะ
เฉพาะตรงนี้
ทาพวกอะโลเวล่าความชุ่มชื้นอย่างเงี้ย มอยเจอไรเซอร์ทาได้ค่ะ sensitive ครีมอย่างเงี้ยงดออกแดดเลยนะคะ งดให้โดนแดดนะคะ ตรงนี้2 สัปดาห์นะ
งดออกแดด2 สัปดาห์
แดดจัดๆนะคะ ใช่
ถ้าใส่เสื้อแขนยาวได้ไหมครับ
ได้ได้
โอเคครับตอนนี้ก็มาถามความรู้สึกคนไข้นะซึ่งเพิ่งออกมา
ไม่ใช่
<laughs> เอาขอถามความรู้สึกแบบไม่ได้อยู่กับหมอนะเจ็บไหม
ฮะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บมันเหมือนคนเอายางรัดแกงอะดีดดีดเรา
มันเป็นยังไง
เอ้ยแต่เสียงก็เหมือนหนังยางดีดเลยนะ
อะ ใช่เลยอย่างนั้นเลย
เหมือนแบบดีดเนี่ยเนาะ
แต่รอยหายเลยนะดูทุกคน
มันก็จะมีแบบลึกๆอะลึกๆไงอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาซ้ำ
ตรงเนี้ย
อันนี้คือเสร็จละรอบแรกแล้วก็ถ้าเราอยากมาซ้ำอีกเราก็มา
แรก เว้น1 เดือน
เดือนหน้า
เว้น1 เดือนโอเคค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์หน้าเคาน์เตอร์นะคะว่าสรุปเป็นเสร็จเนี่ยตรงเนี้ยเท่าไหร่แบบนี้สำหรับคนที่สนใจนะคะว่าการทำแบบนี้จะอยู่ในราคาประมาณเท่าไหร่นะคะไปรอถามที่หน้าเคาน์เตอร์กันเลย
ครับผม ไป
อันนี้ก็คือจะมาสอบถามเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะว่ารอยสักที่ลบไปวันนี้ค่ะประมาณเท่าไหร่
ถ้าทั้งแขนที่พี่เขาทำเมื่อกี้นะคะ ถ้าเป็นทั้งแขนเลยเป็นรายครั้งครั้งละ3,000
ครั้งละ 3,000อ่าฮะ
ใช่ ถ้าเป็น5ครั้งอยู่ที่150,000นะคะ10ครั้งอยู่ที่20,000 บาท
โอเค
ค่ะแนะนำให้มาทำต่อเนื่องทุกๆ1เดือนนะคะ อย่างน้อยสัก5 ถึง 10ครั้งขึ้นไป
ให้มาทำต่อเนื่องสัก 5-10 ครั้งขึ้นไปสำหรับ
ครับผม
แขนของพี่เขาแล้วก็คือกังนัมคลินิกเนี่ยเขามีทั้งหมด 16 สาขาแต่สาขาที่มีเครื่องลบรอยสักหรือว่าลบรอยแผลเป็นเนี่ยมีอยู่
ใช่แล้ว
2 สาขานะคะทุกคนก็จะมีสาขานี้เลยนะคะทุกคนคือสาขาสยามสแควร์วันชั้น
ครับผม
6 นะคะทุกคนแล้วอีกสาขาหนึ่งนะคะก็คือซีคอนศรีนครินทร์ชั้น
ครับผม
3 นะคะทุกคนคือที่จะมีเครื่องลบรอยสักก็จะมีแค่ 2 สาขานี้เท่านั้นนะคะ
ครับผม
ต้องขอบอกตรงนี้นะคะสำหรับคนที่ดูช่อง New Day นะคะทุกคนเรามีอะไรมาให้ทุกคนด้วยนะคะคือใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่สำหรับคนที่อยากลบรอยสักหรือลบรอยแผลเป็นก็ได้นะคะเพราะว่าเครื่องนี้ลบได้ทั้งรอยสั กแล้วก็รอยแผลเป็นนะคะทุกคนสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วอยากลบเนี่ยก็คือมาที่กังนัมคลินิกได้เลยบอกว่ามาจากช่อง
ครับผม
New Day ก็จะได้ลบรอยสักฟรีไปเลย2ข้อนิ้วนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้หรือว่าถ้าใครไปสักคิ้วมาแล้วอยากลบคิ้วก็อย่างนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนคือสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ ถ้าสนใจนะคะ ก็ add ไลน์แอดข้างบนนี้ได้เลยนะคะ และแจ้งมาว่ามาจากช่อง New Day นะคะ ทุกคนทุกคนก็จะได้สิทธิ์ที่นี่ฟรีไปเลยนะคะ
ทุกคนเลยใช่ปะ
ทุกคนเลยที่ดูคลิปนี้บอกว่ามาจากช่องเรา โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ต้องขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะกังนัมคลินิกด้วยนะคะ ที่ให้เรานะคะได้ลบรอยสักของพี่ทีมงานคือแบบเขาบ่นมานานมากเลยว่าอยากลบอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน
สมใจแล้วทีเนี้ย
โอเค ก็คลิปนี้ก็จากไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับทุกคนที่ดูก็อย่าลืมมารับสิทธิ์ฟรีกันด้วยนะคะทุกคน
Everybody shake it, baby.